สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับมีอุปกรณ์ดีๆมาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ หลังจากนะครับที่ผม แนะนำตัวกล้องตัวนี้ไปนะครับIMOU นะครับRanger 2 นะครับแล้วก็อธิบายเรื่องการใช้งานไประดับหนึ่งแล้วนะครับทีนี้ผมก็ ทำการสั่งซื้อตัวฐานวางตัวนี้มานะครับเพราะว่า ด้วยข้อจำกัดของกล้องตัวนี้นะครับในการติดตั้งเนี่ยมันจะติดตั้งอยู่2แนวนะครับ อาจจะวางแบบนี้นะครับซึ่งก็ จะได้ ประโยชน์ในการทำงานของตัวกล้องเนี่ย ครบทุกกระบวนการนะครับ แบบนี้นะครับแต่ถ้าเราจะไปติดบนฝาผนังนะครับ เราจะไปวางแบบนี้มันจะไม่ได้นะครับ มันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้วิธีการแบบ ยึดอันนี้กับผนัง เพดานนะครับให้กล้องมัน อยู่แนวในลักษณะนี้นะครับ ก็คือก็จะได้คุณสมบัติของกล้องเหมือนกันนะครับแต่ว่า บาง เพื่อนๆบางคนนะครับก็ไม่สะดวกที่จะไปติดกับ ฝ้าเพดานนะครับ จะสะดวกกับการติดฝาผนังนะครับ เราก็เลยต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้นี่นะครับเป็นอุปกรณ์สำหรับวางตัวกล้องคือ เราก็จะ ยึดกับ ผนังโดยการใช้ตัวแท่นวางตัวนี้นะครับแล้วก็เอากล้องวางบนแท่นนี้อีกทีหนึ่งในลักษณะนี้เห็นไหมครับ นะครับมุมการวางจะเป็นแบบนี้ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่ติดกับฝาผนังนะครับ ซึ่ง ตัวฐานตัวนี้ก็จะมีช่องสำหรับให้ สายไฟเลี้ยงกล้องนะครับลอดเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็มันจะเป็น ช่องสำหรับ ใส่สายไฟเลี้ยงแล้วก็สายแลนด้วยนะครับเพราะบางคนอาจจะเดินสายแลนนะครับมาติดตั้งเสียบเข้าไปที่ด้านหลังของตัวกล้องนะครับอันนี้คือ สายไฟเลี้ยงกล้องอันนี้สายแลนนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องการความเสถียรของภาพนะครับ กล้องตัวนี้มันเชื่อมต่อได้2ระบบก็คือเป็น Wi-Fi กับแบบสายแลนนะครับ ต้องการความเสถียรมากก็ต่อสายแลนนะครับมันก็จะเชื่อมต่อได้รวดเร็วนะครับภาพก็จะคมชัดอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกในการใช้สายแลนก็ ใช้เป็นระบบ Wi-Fi แล้วก็ต่อแค่ตัวสายไฟเลี้ยงเท่านั้นไฟเลี้ยงเท่านั้นนะครับ ทีนี้ตัวแท่นมันก็จะมีการแถมอันนี้จะเป็นกาวสำหรับติด ตัวผนังนะครับเวลา เรายึดเราก็จะแกะเดี๋ยวผมจะไปติดตั้งให้ดูนะครับอันนี้เราก็แกะกาวตัวนี้ซึ่งเหนียวมากนะครับเนี่ยเหนียวมากเลยนะครับ เราก็ยึดกับผนังไปแล้วก็ เอาตัวแท่นตัวนี้เสียบลงไปมันก็จะเป็นลักษณะนี้ไหมครับ อันนี้คือแผ่นกาวที่ติดกับผนังนะครับ ส่วน ตัวนี้ก็จะเป็นการเสียบลงไปนะครับ แล้วก็จะมีตัว กาว2หน้านะครับ มาให้2แผ่นด้วยกันนะครับนี่มาให้2แผ่น ก็เอาเผื่อใช้นะครับ ก็จะเป็นการวาง ยึดไปที่ตัวกล้องนะครับ แล้วก็เอากล้องเนี่ย วางลงไปอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับ เพื่อ ป้องกันการขยับเขยื้อนของตัวกล้อง เช่นอาจจะมีลมพัดมา เพราะเราบางทีเอาไปติดข้างนอกบ้านนะครับ ซึ่งตัวกล้องตัวนี้ ไม่ทนน้ำทนฝนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องติดอยู่ภายในอาคารนะครับ แต่ภายในอาคารเนี่ยมันอาจจะโดนลมได้ ลมตีเนี่ยตัวกล้องอาจจะหล่นได้ ถ้าเราเอากาวสองหน้าที่ ตัวแท่นเนี่ย แถมมาให้เนี่ย แล้วก็ ติดเข้าไปแบบนี้ นะครับ มันก็จะไม่ขยับเขยื้อนนะครับ ก็จะอยู่คงทนนะครับ นี่คือลักษณะการใช้งานนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะไปติดตั้งให้ดูนะครับ โอเค นี่นะครับลักษณะการใช้งานนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจตัวแท่นตรงนี้นะครับ ก็ทักมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผม มีจำหน่ายนะครับ หรือเพื่อนๆจะสั่งซื้อเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์ให้สั่งซื้อได้นะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปติดตั้งที่ด้านนอก อาคารนะครับ ห้องพักของผมนะครับ ดูว่าลักษณะการติดตั้งมันติดตั้งแบบไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมายึดตัว แท่นวางนี้นะครับ กับผนังนะครับ ตรงนั้นนะครับ ซึ่งก็จะมีปลั๊ก อยู่ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับ เราก็จะ ทำการแกะ กาวตัวนี้นะครับ แกะกาวตัวนี้เพื่อที่จะไปยึดกับฝาผนังนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้เสียบทีหลังนะครับ ก็จะแกะกาว กาวตัวนี้เหนียวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราติดผิดเนี่ยมันจะดึงออกยากนะครับนี่นะครับ เนี่ยเป็นแผ่นพลาสติกนะครับ จากนั้นเราก็เอาไปยึด ผมจะยึดประมาณ นี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำการรีด ตัว แผ่นนี้ให้ยึดติดกับผนังนะครับ ซึ่งมันจะเป็นกาวที่เหนียวมากนะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอา ตัวแท่นตัวนี้นะครับ เสียบลงไปนะครับ ในลักษณะนี้ นะครับ เสียบลงไปมันก็จะยึดติดแน่นนะครับ นี่ จากนั้นเราก็จะเอา กาวสองหน้านะครับ วางลงไปบนแท่น ครับ แล้วก็จะเอากล้อง นะครับ วางลงไปที่แท่นนี้อีกทีหนึ่งลักษณะการ ติดตั้งวางมันก็จะเป็นแนวนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอา ตัวสายไฟเลี้ยงเนี่ยครับ ลอดเข้าไปด้านใต้ นะครับ ด้านใต้ของตัวแท่นนะครับแล้วก็เสียบไปที่ ตัวกล้องลักษณะนี้นะครับแล้วก็วางลงไปนะครับ ลักษณะการใช้งานก็จะอยู่ประมาณแนวนี้นะครับ ส่วน ปลั๊กเราก็เสียบ แล้วก็เรื่องของสายเดี๋ยวเราก็ ทำการรวบให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมไปหาตัวรวบมาครับ โอเคนะครับ โอเคลักษณะการใช้งานก็จะ อยู่ประมาณแนวนี้นะครับเนี่ยครับ ที่เหลือเราก็ ลองทดสอบการทำงานเดี๋ยวลองไปดูที่ในแอปนะครับว่าเวลาเราตั้งมุมกล้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะไหนนะครับ เนี่ยครับมุมของการติดตั้งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเปิดแอปให้เพื่อนๆดูนะครับ เราก็จะเข้าไปที่ แอปพลิเคชัน IMOU Live นะครับ เดี๋ยวมาดูมุมมองกล้องกันนะครับโอเค อันนี้ก็คือมุมมองของกล้องนะครับ ที่ผมติดตั้งไปเมื่อกี้นี้นะครับ ถือว่ามีความคมชัดสูงมากเลยนะครับ อันนี้เราดูที่ความละเอียด 1080p นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนคุณสมบัติ เอาเป็น 720p ดูนะครับ เพราะว่าเน็ตผมอาจจะช้านิดนึงนะครับ จะได้ ลองกวาดดูมุมของกล้องเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ เนี่ยครับผมก็จะบังคับที่จอยสติ๊กนะครับ หรือต้องการจะกวาดด้วยความรวดเร็วแล้วก็ดึงไปเลยนะครับ กล้องเขาจะหมุนเร็วนิดนึงนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณภาพของอินเทอร์เน็ตเราด้วยนะครับ ว่าอินเทอร์เน็ตเราเนี่ย ถ้าอินเทอร์เน็ตเรามีความเร็วสูง นะครับ เราก็สามารถดูที่ความละเอียด สูงๆได้นะครับ โอเค นี่ครับ โอเคก็ระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวรายละเอียดในการใช้งานคลิปโดยภาพรวมเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทำ คลิปต่อจากนี้นะครับแนะนำการใช้งานโดย ภาพรวมของการ ทำงานของตัวกล้อง IMOU นะครับ Ranger 2 ตัวนี้นะครับว่าฟังก์ชันการใช้งานในแต่ละเมนูเนี่ย มีจุดสำคัญสำคัญอะไรบ้างนะครับก็อาจจะทำสัก 2-3 คลิปนะครับ ในการแนะนำเมนู เพื่อให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในการใช้งานนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาตัว คลิปนี้ไปต่อนะครับในการใช้งานให้เพื่อนๆดูภาพรวมนะครับ เดี๋ยวลองดูมุมมองแบบเต็มกล้องดูนะครับ เนี่ยครับถือว่าชัดเจนมากพอสมควรเลยนะครับ ลองปรับที่ความละเอียด 1080p นะครับ เนี่ยครับชัดเจนมากๆเลยนะครับ เมื่อกี้ดูที่ 720 นะครับ720 นี่คือ HD ธรรมดาอันนี้คือ Full HD ละ ก็ถือว่าความละเอียดสูงนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะ มาทำคลิปต่อเนื่องนะครับในการใช้งานตัวกล้อง IMOU Live นะครับตัวนี้ อีกหลายๆคลิปนะครับเพื่อนๆก็ติดตามกันนะครับก็ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ โอเค ลักษณะการใช้งานก็จะ อยู่ประมาณแนวนี้นะครับ เนี่ยครับ ที่เหลือเราก็